เสาเข็มแพงทำฐานรากแผ่ได้ไหมไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้ครับการจะใช้เสาเข็มหรือการทำฐานรากแผ่นะครับคนที่กำหนดคือวิศวกรเท่านั้นครับเราต้องย้อนกลับไปมองต้นตอของมันก่อนคือดินแต่ละที่เนี่ยแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันมีความแตกต่างกันครับอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเราเนี่ยมันมีชั้นดินหนึ่งปกคลุมอยู่ครับเขาเรียกว่าชั้นดินเหนียวกรุงเทพซึ่งไอ้ชั้นดินเหนียวกรุงเทพเนี่ยมันมีความลึกตั้งแต่ผิวดินลงไปถึงประมาณ 15-30 เมตรครับ และชั้นดินนี้นะครับ ถ้าเราทำการสร้างบ้านทับมันลงไปโดยที่เราไม่มีเสาเข็มรองรับนะครับ มันกลายเป็นว่าความหนักขององค์อาคารนะครับ มันจะลงไปกดชั้นดินทำให้ชั้นดินเหนียวตรงนี้มันเกิดการคายน้ำหรือสูญเสียน้ำพอน้ำมันคายออกไปลองนึกภาพฟองน้ำนะครับ มันก็จะถูกบีบบีบบีบลงไป กลายเป็นว่าสุดท้ายนะครับ มันก็จะเกิดการทรุดตัว พอดินมันทรุดตัวครับ องค์อาคารของเราที่ถูกสร้างไว้นะครับมันก็จะเกิดการแตกร้าวเสียหายได้ ซึ่งถ้าเรามองกลับกันครับ ถ้าเป็นบริเวณภาคเหนือนะครับ ชั้นดินเป็นลักษณะชั้นหินค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นทิวเขาภูเขาอย่างนี้ การสร้างบ้านเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำเสาเข็มเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ บางที่ทำแค่ฐานรากแผ่ก็เพียงพอแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ การจะทำงานนะครับ ควรจะปรึกษาวิศวกรดีที่สุด เขาถึงมีกฎหมายครับว่าการที่เราจะก่อสร้างบ้านเนี่ยเราถึงจะต้องมีวิศวกรนะครับทำการเซ็นรับรองแบบ และมีพนักงานฝ่ายโยธาจากทางเขตเนี่ยคอยตรวจสอบแบบอีกทีหนึ่งวันนี้ก็จะช่วยให้งานก่อสร้างของเราเนี่ยปลอดภัย เราสร้างบ้านในกรุงเทพแต่เราไม่ลงเสาเข็มวันดีคืนดีบ้านพังมาเกิดความเสียหายมากแน่นอน ยังไงจุดนี้ควรปรึกษาวิศวกรดีที่สุดครับ